ไม้กลองหายไปไหนพี่
หมดแล้ว
เออ
แล้ว
เอากิ่งไม้ข้างบนก่อน
หมดแล้วหักหมดเลยจริง
ไม่เป็นไรครับ
เอาอันนี้หักใช่ไหม
ได้ไป
ไป
โอ้
ขึ้นได้ไหมครับพี่
อุ้ย
เฮ้ยดีๆเลย
อุ้ยไม่ได้ถ่ายเปิดแฟลชไว้เฉยๆเปิดแฟลชไว้เฉยๆ
พี่เข้ามาเลยครับ
มันมีหักหมดเลยน่ะ
ครับไม่เป็นไรพี่
มึงเอาจริงดิ
จริงพี่
มึงก่อไฟทำหมูท้าปะเนี่ย
ครับ ขอได้เส้น
เสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้
ตรงเสื้อตัวนอกนี่ตัวนี้เขียนไม่ได้เลยนะ
เออมันเป็นหมึก ข้างหลังเลยข้างหลังเลย
ขอถ่ายไว้หน่อยนะคะ